อ่านพระคัมภีร์อย่างไรให้รู้พระประสงค์ของพระเจ้า เราก็ต้องอ่านข้อ 7 ถึง 12 ในมัทธิว และในลูกาที่เขียนอยู่ใต้หัวข้อด้วย ทำให้เรารู้พระประสงค์ของพระองค์อย่างครบถ้วนและถูกต้อง ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ สวัสดีค่ะ อาจารย์นิชลีนะคะ ถ้ามีคนมาบอกเราว่าพระเจ้าทรงมีพระสัญญาให้เราว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 พร้อมกับเปิดพระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่ามีข้อนั้นอยู่จริง สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดูทั้งบริบท เพื่อเราจะทราบความจริงในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงบอกกับเรา พระคริสตธรรมคัมภีร์ประกอบด้วยภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่ ฉบับมาตรฐานแปลจากภาษาเดิมคือ ภาษาฮิบรู ภาษาอาราเมก และภาษากรีก และแก้ไขคำแปลจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับ 1971 มาเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับมาตรฐาน 2011 รับรองมาตรฐานการแปลโดยสหสมาคมพระคริสตธรรมสากล จึงจะถูกต้องตามภาษาเดิมที่พระเจ้าทรงให้ไว้กับเรา เมื่อเราเปิดมัทธิวบทที่ 7 และอ่านข้อ 7 8 ตามที่เขาบอก เราก็จะพบว่าทั้งบริบทมีตั้งแต่ข้อ 7 ถึง 12 หัวข้อคือ ขอ หา เคาะ บรรทัดต่อมาก็คือ วงเล็บลูกาบทที่ 11 ข้อ 9 ถึง 13 6 ข้อ 31 แล้วก็ปิดวงเล็บ เราก็ต้องอ่านข้อ 7 ถึงข้อ 12 ในมัทธิว และในพระธรรมลูกาด้วย เพราะจะมีมุมมองที่เพิ่มเติมทำให้เรามองเห็นรายละเอียดมากขึ้น ซึ่งไม่ว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์จากหนังสือที่พิมพ์เป็นรูปเล่ม หรือบนมือถือที่มีแอปพระคัมภีร์ ก็จะมีบอกเช่นเดียวกันว่ามีวงเล็บนั้น ทำให้เราจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าอย่างครบถ้วนและถูกต้องเมื่อเราอ่านครบทุกเล่ม ตามที่บอก แต่ถ้าเราอ่านแค่ข้อ 7 และข้อ 8 ตามที่คนอื่นบอก ข้อ 7 ว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน ข้อ 8 บอกว่า เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ซึ่งในข้อ 9 ในพวกท่านมีใครบ้างที่เอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปัง และให้งูเมื่อบุตรขอปลา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ก็ดูดีใช่ไหมคะ เข้าทางเราเลย เราจะขออะไรจากพระเจ้าผู้ทรงรักเราได้ทุกอย่างเลย แต่ในข้อที่ 12 บอกว่า จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน นั่นคือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ หมายความว่าเราก็ต้องทำกับคนอื่นอย่างที่เราอยากจะให้เขาทำกับเราต่างหาก ทีนี้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ในวงเล็บที่กำกับอยู่ใต้หัวข้อ คือพระธรรมลูกาบทที่ 11 ข้อ 9 ถึง 13 ที่มีกำกับไว้ ข้อ 9 ถึง 12 น่ะ ก็ข้อความตรงกับในมัทธิว แต่ไฮไลท์อยู่ที่ข้อ 13 ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีกับบุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ก็ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ และทั้งบริบทในลูกาบทที่ 11 ข้อ 1 ถึง 13 เป็นเรื่องของการสอนการอธิษฐานจากพระเยซู รวมกับการขอหาเคาะ นั่นคือการแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดา ไม่ใช่การใช้การขอหาเคาะอย่างที่พยายามจะขอเพื่อให้ได้สิ่งอื่น แต่สิ่งที่ขอคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับผู้ที่ขอต่อพระองค์ ดังนั้นเวลาอธิษฐาน ทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนเราที่จะปรึกษาเราที่จะให้แสงสว่างกับเราที่จะเข้าใจ ที่นี่ในวงเล็บลูกาบทที่ 6 ข้อ 31 บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ดังนั้นถ้าเราไม่ช่วยคนอื่น แต่หวังให้พระเจ้าช่วยเรา เราใจแคบกับคนอื่น แต่หวังให้พระเจ้าใจกว้างกับเรา ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมว่าพระเยซูตรัสว่าสิ่งที่เราทำกับผู้ที่เล็กน้อย ก็เหมือนทำกับพระองค์ด้วย ทีนี้เราก็สามารถรู้พระสัญญาของพระเจ้าได้ เรื่องการขอหาเคาะได้อย่างถูกต้อง ไม่ให้ใจที่โลภมาล่อลวงให้เราเอาแต่ได้ แต่ไม่เอื้อเฟื้อผู้อื่น เราจึงจำเป็นที่จะแบ่งปันของดีให้กับพวกเขา และของดีที่สุดคือการบอกข่าวดีที่พระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์แก่เราให้เราเชื่อฟังพระองค์ และเราจะได้มีกำลังผ่านความทุกข์ลำบากในโลกนี้ และจะได้รับความรอดนิรันดร์บนสวรรค์ ขอให้การอ่านพระคัมภีร์ของเราในครั้งต่อๆไป ได้รู้พระประสงค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องครบถ้วนตามความจริงของพระองค์ที่ตั้งใจบอกกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรท่านและครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ